เด็กๆมาให้ฉันจับกินซะดีๆนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Grumpy Gran นั่นเอง ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเราก็มีคุณยายคนนี้ที่นอนน้ำลายยืดใกล้จะตกแล้วเนี่ย เขาไม่รู้ว่าสร้างวีรกรรมอะไรไว้กับเรา แต่เราจะต้องมาหนีคุณยายคนนี้ และเรื่องราวจะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไป และก็ไปดูกันเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ
บอม
Yu ma คุง
บ้านนี้ใหญ่มากเลย
ใช่บ้านนี้ใหญ่มาก โอ้โห คุณยายอยู่คนเดียวได้ยังไงเนี่ย
ว่าเขาจับเรามาเพื่อขังกันนะ
จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันหยุดที่เรามาเที่ยวบ้านคุณยายหรือเปล่า
อุ้ยอันนี้คืออะไรวะคุณบอม
มันคือส้วมฉบับพกพาไหนลองขี้ดิ
ตัวผมด้วย เบ่งเบ่งเลยเบ่งเลยเบ่งไม่ออกไปดีกว่า
<laughs> โอเค ภารกิจแรกนะครับ ก็คือหาคุกกี้ของคุณยาย แล้วคุกกี้อยู่ไหนอะ
ที่เหรอ มีไหมอ่ะห้องอาหารเนี่ยเออนี่ไงคุกกี้
อ๋อโอ้โห คุณยายทำคุกกี้ไว้น่ากินจังเลย ขอผมหน่อยนะครับคุณยาย
โอ้ยายโมโหแล้วไปเร็วหนีเร็วคุณ
เออเฮ้ยไอเด็กนี่กล้ากินคุกกี้ของฉันได้ยังไง
บอมหนีเร็ว
ไปเลยครับ
หนียังไงฮะคราวนี้
เราต้องมาข้างบนเหรอ ไม่ เราไม่ใช่ไปข้างล่างเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวขอยายขึ้นแป๊บ
แล้วเชียร์แล้วคุณ
เอ้ย เราต้องไปเอากุญแจก่อน
แล้ว
มันตีตูดซะไอเด็ก
โอเค
เราต้องมาข้างล่าง
พี่
นี่ ใช่
ไหน ทางนี้เหรอ
หาก่อน นั่นกุญแจ
ยังไง พี่ ขวาทางขวาซิกแซก
ชึบ
ลำ
ไหน ยังไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยว
ไอ
เก็บกุญแจไม่โดน ขออ้อมก่อน โอ้โหยายหอบแล้ว
ถามคือโต๊ะมัน
ยายอย่าเพิ่งหอบเด้อ ขอขึ้น
นิ่งๆครับทุกคน
ไปไขกุญแจแป๊บ ยายต้องนั่งส้วมพกพานะเนี่ย ยายยังไหวบ่ เฮ้ย เปิดประตูแล้ว
โอ้ยาย
มาเร็วมาเร็ว
ไม่นึกว่าอะไร
มาแล้ว
โอ้เปิดแล้ว สำเร็จ
อะ
ไปไหนต่ออ่ะโอ้โหคุณบอมเห็นข้างล่างไหมแหลมเชียว
ฮะ ย <laughs> ายหลับเลยเหรอ โอ้โห
เนี่ย
ฉันได้ข่าวว่ายายเนี่ยได้ <laughs> ได้ข่าวว่ายายได้ไปขโมยของจากนักพระไอนายพระล่าสัตว์เพื่อเอามาล่าเด็กแล้วเนี่ย อุ้ย
นี่น่ะเหรอที่ยายขโมยมาน่ะ
ไม้หัก
โอ้เกือบตก
ไม่ขึ้นไม้แล้วก็ได้ดูแล้วว่ามัน
ไปตรงนี้เลยไม่ได้ไปไม่เป็นไร
อันตรายเกินไป
ไอ้
ตกที โอ้โห
นี่น่าจะเป็นออบบี้นะคุณบอม
ใช่ ตกทีนี่แหลกแน่
โอ้ข้างล่างนี่มันแหลมมากนะระวังด้วย อ้าว คุณบอมไม่นะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร เรามีนางฟ้าเกิน
เอ้าคุณบอมผมตกตอนท้าย
อะ เอ้า
มาตกเอาตอนท้ายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอ๋อเกือบ ผมรอดแล้ว ผมรอดแล้ว
รอดเหมือนกัน
โอเค ต่อไปนะ เราก็ต้องขึ้นบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ
ไปแน่เลยอ่ะ
โอ้โห นี่เป็นหุ่น หรือว่าเป็นร่างของเด็ก เฮ้ย เราต้องไปทางไหนวะ นี่
ไปข้างบนแน่เลยอ่ะ
ฮึบ
ผมขึ้นได้ คุณบอมผมขึ้นได้
เมื่อกี้พอดีว่าแบบรีบไปหน่อยนี่ขึ้นได้ละ
มาแล้ว แล้ว ขึ้นมาเร็ว
ปึ๊บ นี่บอกแล้วว่าผมเป็นแบบ
เปิดหน้าต่าง เอ้ยหลบไปนาย
อนาคตจิมนาสติก
เอา เปิดได้เลยนี่หว่าไม่ต้องให้กดคลิกก็ได้นี่หว่า
นี่ ใช่แล้ว โอ้โห
ไม่ใช่อ่ะคือเดินหลบกับดักงั้นเหรอ
อันนี้หนีบทีเดียว
ไอ้เนี่ย
เละแน่นอนเป็นโกโก้ครันช์
บอกเลยปรมาจารย์ด้าน
อ๋อ
obby อย่างเราไม่มีทางพลาดแต่อวยพวกเราว่าพวกเราเป็นปรมาจารย์ด้าน obby
โอเค
ล่วงต่อหน้าเลย
โอ้โหลวดนี้เข้าไว้กันกระสือไม่ใช่หรือไง
เกือบโดนรวดแล้วทุกคน
ฮึบ รอดอยู่นะ
กระสือหรือกันหมา
ตอน กันหมาอย่างเรานี่แหละ
ดะ โดด
ฮึบ
หาหมาอะไรนะ
โอ้นี่โดดแบบนี้ขาฉันจะไม่หักใช่ไหมเนี่ย เออ
ปังจุกจุกเดี๋ยวจุกแมน
อุ้ยยายมา
โดนไม่ได้
มานี่เลยอีเด็กแกแอบกินคุกกี้ยายอย่างนั้นเหรออ๋อ เฮ้ยนี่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 เราพบโลงศพครับทุกคนลงไปเลย
คุณบอม ไหนเฮลมีมันไล่ติดกันแล้ว
โลงศพ โลงศพอยู่อีกด้านอีมาแล้ว
โอ้เห็นแล้ว
อุ้ย
ได้แล้ว
มีเสียงคนนอน อ๋อยายหลับ
ผมลืมปรับเสียง
วิดูดิโครงกระดูกนี้น่าจะเป็น
โอ้ ฟรี
เด็กที่เคยลงมา เหยียบย่ำ
ทำไมเด็กถึงลงมาแล้วไม่เดินไปที่อื่นล่ะในเมื่อตรงนี้ก็มีให้เดินไปอ่ะ
เหยียบย่ำ โอ้โหข้างล่างนี้มันเป็นบ้านยายหรือเป็นดันเจียนวะเนี่ย โอ้โห
คาดว่าจะเป็นดันเจี้ยนของต่างโลกโอ้ ข้างล่างมันอะไรกันไหน
โอ้ my god
คุณบอม คุณลงไปให้ผมก่อน
ใครตกไปแล้วนะ
เทสดูว่าปลอดภัยไหม
ปึ๊บ
ถ้ามันต้องขึ้นทางนี้แน่ๆเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
อุ้ยมันลายตามันมองยาก
ปึ๊บ โอ้โห ขึ้นทีนี่เสียวสันหลังเลยนะ
นี่แต่ผมก็ผ่านมันได้
โอ้โห
นี่เนี่ย
โอ้ ขึ้น
คุณบอม
เฮ้ยทำไมลอยได้
คุณบอมทำไมคุณ อยู่บนอากาศงั้นน่ะ
เฮ้ยมันก็ลอยได้เหมือนกันแหละมา
อย่างนั้นเหรอ
โหทางบันไดวนนี่มันหอคอยราพันเซลนี่หว่า
ขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย เราไม่เห็นนี่หว่ามันขึ้นมาขนาดนี้เราไม่เห็นว่ามันจะมีบ้านอย่างนี้นะข้างบนน่ะ
ใช่ นี่มันหอคอยราพันเซล
นี่
โอ้หรือว่าข้างบนจะมีราพันเซลอยู่ ดูแล้วไม่น่าจะมี
ทราบไม่ทราบเราต้องขึ้นไปก่อนสักพัก
เจอราพันคุณยายแทน
นี่โอ้โห
อ๋อ
ลาพันยายไม่ใช่ แต่กะโหลก
ที่นี่มัน ได้ข่าวว่าคุณยายแอบเก็บดันเจียนไว้ด้วย
คุณบอม ของแหลมคมอีกแล้วคุณยายนี่เป็นโรคจิตปะเนี่ย
ยายชอบแหลมๆโอ้โห หุ้ยโอ้โหมืดตึ๊บเลย
ไม่รู้เลย
เสียงอะไรโอ้โหซอมบี้ โอ้โห
โอ้ซอมบี้ซอมบี้มีเด็กด้วย
เราติดอยู่ที่นี่มานานแล้ว ในที่สุดก็มีอาหารมาให้เราสัก โดนผู้หญิงกินไปแล้ว
โดนซอมบี้ผู้หญิง
อ้าว
จัดการอ่ะ
โดนคนเดียวกันเลย เฮ้ยแล้วทางออกอยู่ทางไหนเอ่ย
<laughs>
ผมว่าทางออกน่าจะอยู่ทางนี้นะ ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย
พึ่งซิกแซกสิเดินตามไม่ทัน
ใช่เปล่าวะ โอ้โห เสียง surround 4.0 เฮ้ย เจอแล้ว เจอบันได
ว่าไม่ใช่ obby มันคือ survival โอเค ไปไหนนะทุกคน
เย
คุณมาต้องรอดไปจากที่นี่อ้าวฮะ
้ อ้าว นี่มันก็บ้านคุณยายเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
มันก็ขึ้นบ้านคุณยายนี่มา
สรุปเราโผล่จากหน้าบ้านไปหลังบ้านหรือเปล่า โอ้ยยายมาอีกแล้ว
อู้เสียงอะไรเสียงอะไร ไม่แล้วเหรอเดินมา
ยายมาอีกแล้ว เข้าบ้านได้ไหมโอ้เข้าบ้านไม่ได้ ไปไหนอะ ยายมาแล้วจ้าหนูน้อยเอ้ย ผมว่ามันจะต้องอ้อมไปหลังบ้าน นี่ไง
บอมยายเล่นบอมยายจะเล่นผมแล้วอ่ะ
หลังบ้านเป็นประตู โอ้ย จับไม่ได้อีกแล้ว ขอนอนแป๊บ
อับไปแล้ว คุณยายเอ้ยไม่ใช่
ยาย <laughs> นี่ขี้เซาจังเลยนั่นเนี่ย
<laughs> คุณบอมมันเดินได้จริงเหรอ ไหนคุณลองไปก่อนผมสิ
อาจิ๊บ
ไปก่อนผมเลย
อ้าว เฮ้ย นี่ไง เดินได้ นี่ นายไม่รู้ซะแล้วว่าเราอ่ะเป็น แชมป์ยิมนาสติก นี่
ก็คือเมื่อกี้เห็นล่วงไปรอบนึงนะ
แล้วขึ้น เอ้ย แล้วมันไปยังไงวะ นี่เรามาถูกทางใช่ไหม เฮ้ย อึ๊บอ๋อ ใช่
โอ้นี่ไง
เฮ้ย อึ๊บ
<laughs> คุณบอมจะตกไม่ได้นะ
นี่เราไม่ได้ตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยถือว่ารอดอยู่นะ
ไง ไม่ตกผมรอดนี่เรามันเซียน obby อีกแล้วไง
นี่ไงพวกเราอ่ะหนีมาบ่อยไง หนีเรียนไม่ใช่อะไรหรอก
<laughs>
อ้าว นี่มันบ้านคุณยายที่เดิมนี่ว่า โอ้โห
ทำไมมันมีแต่บ้านพยาโอ้โห
มันจะให้เราซิ่งสินะ
โตเกียว Drift โตเกียว Drift I wonder if you know
อุ้ย ไปเลย
ไปกันเถอะไปเลย
แง นงั้นแงน
โตเกียว Drift โตเกียว Drift โตเกียว
โอ้โหดีจังเลย
Drift
คุณยายมีของเล่นให้เราด้วยนะเนี่ยโอ้ย
เรามันโตเกียว Drift
โอ้โห โอ้โห บึ้มเลย
คุณบอมล่วงไปแล้ว
ยายมีของเล่นให้เราด้วยอ่ะ ดีจัดจัด แต่มันบึ้มเลยอ่ะ แงน
เอ้าโอ้โหหล่นเหมือนกัน
นี่ ยายไม่รู้หรอกว่าเราคือเซียน
อะไร ยังมีเวลาให้ลง
เราเป็นเซียนรถ
เซียนแต่เมื่อกี้เห็นเลยตกไปครับ
<laughs> นี่ โอ้โหหนทางมันยาวจัง
คือยอดนักซิ่ง ร่วง
สนามแข่งไร้แรงโน้มถ่วง
เราคือยอดนักซิ่งคุณบอมเราคือยอดนักซิ่งแต่เราร่วงเมื่อกี้
อุ้ยทางซิกแซก อุ้ยอุ้ย บอกแล้วผมเซียน
ผมเซียนนะ
นี่
เซียนโดดร่ม พับจีเยอะไม่ใช่หยอกเล่น
<laughs> ผมจะรอคุณอยู่ตรงนี้นะฮะ <laughs>
ร่วงอีกแล้วอ่ะ
เขายังไม่มาเลยนะคะ เราก็จะ ยืนรออยู่ก่อนนะ
2 hours later.
ถึงแล้วเย่เอาเฮ้ยนี่มาอะไรเนี่ยยังมีอีกเหรอ
ม
โหห้องีน้ำ
ฉันยังไม่เห็นนายเลยนะเนี่ย
ก็เพื่อห้องน้ำนี่หว่า
เฮ้ย นั่นไง เห็นแล้ว อยู่ไกลๆนั่นเอง ดึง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  เอ้า อะไรอ่ะใครตกเหวไปต่อหน้าต่อตา
ร่วงอีกแล้วโอ้ my god
โอ้โหนิดเดียวแล้วแท้ๆหุยมาแล้วมาอีกรอบแล้ว ทางซิกแซกนั้น หุย
ไม่พลาดไม่พลาดเออ
เฮ้ยอย่าซิ่ง
ไปแล้วขับรถไปเลย
อย่าเพิ่งซิ่งออกไปดิหยุดรถก่อน ต่อไปนะฮะขึ้นบันไดนี้เราก็จะมี
นี่ นี่ มันก็เข้าบ้านคุณยายชั้นสองโอ้ยอะไรตก
เอ๋อ
อะไรผ่านหน้า
นั่นมันก้อนอะไรน่ะ
คืออะไร
โอ้โห
พี่คุณบ๊อบกลับมาก่อน
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยอุ้ยเอ้ายืนแบบนี้ไม่โดนเหรอ
ดู
เฮ้ยสเต็ปชิดกำแพง
นี่เอาต้องขึ้นไปเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่โดนจริงแล้วงั้นก็ไปเลยไม่สนใจ
ไม่เราไม่ได้ขึ้นไปเรามันมีประตูอยู่ข้างหน้า โอ้โหคุณยายขยันถักไหมพรม นี่ไง
นี่ไงประตูเปิดเลยโอ้โห
ก๊อกก๊อกก๊อก
นั่นโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเข้ามาด้วยเหรอ
อุ้ย เอ อคุณลุงครับลุงรปภ อ่ะ <laughs> รปภยังซิ่งอยู่เลยอ่ะโอ้โหเห็นบาซูก้านั่นไหมฉันว่าเราจะต้องสู้กับคุณยายแน่เลย
โอ้
คุกกี้ซูก้าอ๋อยัดคุกกี้ให้ยาย
โอ้ย
โอ้โห อยากได้คุกกี้ยายนักใช่ไหม
นี่เกต
ใช่ครับ
นี่เกตดอน
ถึงเพราะงั้นผมเลยจะคืนคุกกี้ให้ยายให้หมดเลย
ไอแอมเดอะกอด
อยากกินของยายนักใช่ไหม
โอ้ย เพลงติดลิขสิทธิ์ปิดก่อน
อยากกินของยายนักใช่ไหม
เพลงติดลิขสิทธิ์
ยายจะให้ดั่งใจเลยไม่ผมจะให้ยาย
เพลงติดลิข
โอ้โหยาย อุ้ยอุ้ยเออ
พี่บอมตายต่อหน้าผมเลยผมก็ว่าอยู่เขายืนนิ่งกันทำไม
ลืมดู ลืมดูหลัง
ว่าอยู่เขายืนนิ่งกันทำไมไอ้เขายืนเดินไปเดินมาคือ
โดนซะแล้ว เอาใหม่
โอ้คุณยายนี่คุกกี้เอาเข้าปากไปอร่อยมากคุกกี้โอริโอ
มาเลยคุณยาย เอาไป ผมจะคืนคุกกี้ทุกอย่างที่ขโมยคุณยายมา
บอมโอ้ไม่
อยาก
พี่บอมวิ่งตัดหน้าผมมันระเบิดเลยพี่บอม
<laughs> เอาละยายจะได้ไปสู่สุคติพร้อมคุกกี้ของยายแน่นอน
เฮ้ยใครขับรถเล่นวะ
อีกนิดเดียวเท่านั้นยายก็จะตายแล้ว
เฮ้ยแต่ยายไม่ตายอะของผมยายไม่ตาย
อุ้ยอุ้ย อ้าว โดนอีกแล้ว เกือบ
บอกนะว่า
มัน ยายเกือบตายแล้วเชียวโอ้โห
ยายจัดการที่
ใช่มันมารอบด้านเราต้องดูแค่รอบด้านนะ ยายมาแล้ว
เฮ้ยมึงจะขับรถมึงจะขับรถมาผ่านฉันทำไม
ถึงยายจะ ง่วงนอนแต่ยายก็ปีนกำแพงได้ ผมนำมือปืนยายรู้ว่าเปล่า แม่นนะ นี่
ผมผ่านแล้วโอ้เย่
โอ้เอ๊ะไหนยาย
คุณบอมผมผ่านแล้ว
นี่ไง แป๊บหนึ่งนะรอผมสู้กับยายก่อน โอ้โหยายมาแบบรัวๆนันสต็อป
ไปเลย
อุ้ย
อันยัง
อันนี้คือผ่านหรือเปล่า เฮ้ยผ่านแล้ว
อยู่ข้างบนอ่ะผมอยู่ข้างบนยืนรออยู่ยืนรออยู่
เฮ้ย ในที่สุด เราก็เอาชนะยายได้แล้ว
รอ
ไหนดูซิข้างบนมีอะไรบ้างเอ่ย
มี
อ๋อ กินคุกแล้วก็กินคุกกี้ยายต่อ
โอ้ ไง
<laughs> เราคืนคุกกี้ยายแล้วกินคุกกี้
จับ ผมจะจับพี่บอม
คุณรปภใจเย็นๆนะฮะ
จะจับพี่บอม
จับผมไม่ได้หรอกเพราะผมวิ่งเร็วยังไงล่ะ
เฮ้ยนี่โอ้โห
เอ๊ะในที่สุดเราก็เอาชนะคุณยายได้แล้ว
เย้
แล้วเราก็กลับมาจุดเริ่มต้นใหม่
เอก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะครับ วันนี้ผมและพี่บอม ผมและ Punbomz ขอ ตัดไปนะตอนนี้ครับบ๊ายบายเย
บ๊ายบาย
้ บ๊ายบาย
Yeah.